เอาแล้วนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน Roblox ก็ เรามาอยู่กันใน map ที่เป็นแนว จี ที เอ จ๋าเลยนะครับท่านผู้ชมก็ map นี้ก็คนเล่นเยอะอยู่นะท่านผู้ชมเป็นหมื่นเลยนะก็ผมเห็นมันน่าสนใจดีก็เลยอยากจะลองเล่นดูนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็ดูระบบคร่าวๆมาแล้วที่มันบอกมาก็จะมีงานให้เราทำมีแบบขายของมีให้ปล้นก็ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแต่งตัวก่อนเลยนะครับอวตารของเรานะก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายให้เลือกเลยนะแต่ผมก็จะเล่นเป็นตัวผู้ชายนะครับก็ถัดไปนี่ก็จะเป็นสีผิวนะครับก็ เอ่อผมชอบแบบ ขาวๆนะผู้ชมโอเคส่วนสูงนะ ก็สูง ประมาณ นี้แล้วกันนะก็โอ้ เอ่อน้ำหนักอ๋อ ประมาณนี้นะ โอเคต่อไปทรงผมนะ เอ่อ ไม่รู้ท่านผู้ชมแต่งตัวแบบไหนแต่ผมแบบแต่งแต่งตัวผมชอบแบบแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยดูดีหน่อยนะเออประมาณนี้เอ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็หน้า เอ่อ ยิ้มแย้มหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปเครียดเกินไปนะท่านผู้ชม นี่นี่มันก็เออเกินอันนี้แล้วกันนี่โอเคนี่ตัวเราว้าว อุ้ยไม่รู้ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะโอเคเข้ามาเหมือนเขาจะให้เราเอ่อเบอร์เกอร์ เขาน่าจะให้เราทำงานก่อนนะท่านผู้ชมก็เป็นแบบที่แบบน่าสนุกเลยนะอุ้ยมีคนนี่อยู่นะเฮ้ยทรงผมแบบเราด้วย อุ้ยแต่หน้าเขาไม่ยิ้มแย้มอ่ะเฮ้ยผมไอตัวสูงเกินไปวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้าเอ้าเอ้า สมัครงานก่อนท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรเอ้าเอ้า ก่อนไงวะ เฮ้ย what the fuck อ้าวอุ้ยผมโดนเพื่อนร่วมงานรังแกโดนเพื่อนร่วมงานรังแกอืออือมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวเรื่องผมจะหมดแล้วว่ะ อืม เออเออทำความสะอาดไงเอ่ย อ่า หมอบวิ่งเล็งคิวเล็งเหรอ แล้วกูถือไม้กวาดออกมาด้วยโอเคไม่เป็นไร โอ้มีเหนื่อยด้วยนะ stamina หมดอันนี้คืออะไรเอ่ย โอเค ได้ quest อ่าเอาไปที่ซื้อขายเหรอโอเคเหมือนเขาจะให้เราเข้าไปข้างในนะ อุ้ย ร้านอาวุธท่านผู้ชมตอนนี้เรามีตังค์ประมาณสองร้อยนะ อ่า โอเค ซื้อแบบปานกลางแล้วกัน อุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขาเก้าอี้กูนึกว่ากูได้ปืนโอ้ อีกสักรอบนึงแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคอุ้ยระบบดีนะเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ยไม้เบสบอลก็ดีนะ แต่แก้วไว้โอ้ โหได้แก้วมาว่ะที่ตอนนี้ตังค์เราหมดแหละ อ๋อมีซื้อซื้อของ โอเคโอเคโอเค น่าจะมีร้านซื้อรถอยู่นะท่านผู้ชมไม่นี่อะไรเอ่ยเหมือนจะต้องเติมโอเคเข้าใจ เอ่อของที่เราได้มาเมื่อกี้ ผมใส่เลย โอเค แต่แก้วน่าจะปาได้แค่ห้าครั้งอุ้ยเขาตีกันแล้วอ่ะ ผมอยากเอ้ยตรงนี้มีรถให้เราไปเนี่ย โอเค อุ้ยเหมือนจะมีแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งด้วยนะ โอเค เลเวลสองเหรอยังอ๋อเหมือนจะต้องไอ้นี่นะโอ้ยตรงนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม ฝากตังค์ได้ด้วยนะ อ่าแต่ตอนนี้ ตังค์เราน่าจะปล้นได้ดูทรงอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน มากูมาแล้วเมื่อกี้ใครรังแกกู อยากจะสำรวจรวดเอ้ยจะหมุดลิ้มพันหมดละผมก็อยากจะสำรวจเมืองอยู่นะท่านผู้ชมแต่ผมไม่มีรถว่ะ ตรงนั้นมีปั๊ม น่าจะเป็นเด็กปั๊มได้นะ เฮ้ยเฮ้ย รังแก รังแกคนอื่นเหรออุ้ย อืม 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 จะไปไหนเอามันเอามันตีมันตีมันตีมันเพื่อนตีมัน นี่ไง ตายปะ นี่ไง มานี่มึงมานี่มึงมานี่เอ้ยมันหยิบศพได้ด้วยท่านผู้ชมอันนี้คือมันตายแล้วใช่ไหม อืมอุ้ยโอ้ย อุ้ยได้อ๋อได้ค่าได้ได้ได้ตังค์ได้ของด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาตังค์ไปเอาตังค์ไปฝากก่อน มึงจะเอาหรือเปล่ามึงจะเอาอีกตัวหรือเปล่าฮะฮะ เดี๋ยวพี่ฝากตังค์มาน้อง เอาฝากครับ โอเคฝากไว้ในธนาคารก่อนโอเคกูไม่ทำแล้วงานมึงมานี่กูไม่ทำแล้วงานมึงมานี่ ปาดักได้ไหม อุ้ย กูแล้วเหนื่อยเหนื่อยเร็วมากอ่ะ โอเคโอเค ทำงานก่อนดีกว่านะมามาเอ่อสมัครงานหน่อยครับ อ๋อมีน้ำดื่มให้ด้วยนะ มันจะเพิ่ม energy ป่ะโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ damage สิบเจ็ดอ๋อมี damage บอกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเอาใช่ไหมคือมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม อ้าว มึงจะเอาใช่ไหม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  มึงจะเอาใช่ไหม อ่า มึงจะเอา มันตายยังอ่ะ อ๋อมันไม่มีของโอ้สวยเฮ้ยมึงจะเอาอีกตัวไหมมึงจะเอาอีกตัวไหม มึงจะเอาอีกตัวไหม มานี่ดิมานี่ดิ วิ พลังงานหมดอุ้ยโอเคระดับสามแล้วหวานเจี๊ยบ โอเคเดี๋ยวเรา ขอทำงานสักแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งมีใครมากวนแล้วกันโอเค สมัครงานหน่อยครับ อ้าวอ้าวมึงเดินเข้ามาอย่างนี้ อ๋อโอเคโอเคโอเคทำงานด้วยกันทำงานด้วยกันโอเคเดี๋ยววันนี้เราทำงานสักหน่อยนะผู้ชมโอ้โห จะจะเกเรอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเกมนี้แม่งเอ้ยแมปนี้แม่งมันว่ะ เดี๋ยวทำงานตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปลองดูเมืองนะ ผมไม่รู้ว่ามันมันน่าจะมีร้านค้ารถนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ามันซื้อตรงไหนนะ มีโค้ดด้วยนะ กูไม่ทำละมานี่ดิ กูไม่ทำละมานี่ดิ โอ้ย โอ้มันหนีแล้วว่ะ กูเกือบโดน หยิบไม้ โอ้กำลังแกคน อุ้ยอะไรอะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันเอาระดับสอง กล่อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปสุ่มเอ้ย เจ๊เจ๊ เจ๊เอาผมปะ เจ๊เอาผมปะ อู้แรงหมดโอ้ ยเดี๋ยวก่อนนะเจ๊เดี๋ยวก่อนนะเจ๊โอเค เข้าหลังร้านดูอ๋อมีให้ทดสอบปืนเดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อน นี่นะธนาคารผม มีเท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบเอามาหมดเลย อ๋อ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูฝั่งนู้นดูละกันนะว่ามันคืออะไรนะท่านผู้ชม เอ๊ะฝั่งนี้ อ่า ผม ขอสุ่มของหน่อยครับ โอเคขอของดีๆแล้วกัน ได้ไหมเบสบอลอยู่นะเฮ้ยมีด เอามาเพื่อ โอ้อีกสักรอบนี้อีกสักรอบนี้ ของอย่างเกลือเลยนะ เฮ้ย แฟร์เหรอ ไฟคอกเกอร์อุ้ยได้อยู่นะ โอเคนะท่านผู้ชม อันนี้คืออะไร โอ้ยสวัสดีวัสแมน ไว้พวกโอ้ย อ้าว โอ้ตรงนี้มันไอ้นี่นี่หว่า อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  นึงนึงนึง โอ้ร้านสะดวกซื้อนะ โอเคมึงโดนกูแน่อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วอยู่ดีมันโผล่ออกมาวะอุ้ย ไอ้นี่มันกวนตีนละไอ้นี่มันกวนตีนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะได้อะไรปะ โอเคเลือดเต็มแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรวะ มันไปไหนละ ขึ้นบนได้ปะโอเคขึ้นได้ขึ้นได้ ตอนนี้ผมกำลังงงๆอยู่นะ มันคืออะไรของมันวะน่ะมันออกมาอีกแล้ว อ๋อมันอยู่นี่ อุ้ย ไม่ระดับมันสูงยังอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย กำลังหิวแป๊บนึง เฮ้ยโปรปะเนี่ย เฮ้ยมันโปรนี่หว่า เออมันโปร เอ้ยกูไปก่อนแล้วกัน ถ้ามึงจะขนาดเนี้ยอยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้มีโปรด้วยนะ เอ้ยตรงนี้ร้านค้ารถไปดูรถก่อนดีกว่าตอนนี้ผมเข้ามาน่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะ มันโปรป่ะวะ อย่าเห็นกูแล้วกัน โอเค โอ้โหมันแบบชุกชักชุกชักชุกชักตายเลยอ่ะ ดีครับอันนี้อาจจะรถเติม ไหน ไม่มีตังค์ว่ะโอ้ยเสียใจ เราต้องไปทำงานก่อนนะ ทำงานเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน อ่าตรงนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอสำรวจแมปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรเอ่ย ดีครับคุณลุง อ๋อ เบ็ดตกปลากระทะ นี่คือร้านอะไรไม่รู้นะ โอเคลองกลับไปที่เดิม เฮ้ยมันยังอยู่ มันโปรนะเนี่ย แต่มันไล่คิวรัวๆเลย ทำงานตรงนี้ไม่ได้ละ กลับไปทำงานที่เดิมดีกว่า ตอนนี้ผมก็เล่นงงๆก็ท่านผู้ชมก็อย่าว่าอะไรผมเลยนะผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะท่านผู้ชม โอเคผมขอทำงานไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ หาตังค์แป๊บ ไม่น่าเอาตังค์ไปสุ่มของเลย อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่านะมึงอย่ามายุ่งกูนะ โอ้ยทีละสิบเหรียญ ได้น้อยจัด ต้องระดับห้าก่อนเหรอ อ๋อต้องทำความความสะอาดไปเรื่อยๆแล้วระดับมันจะเพิ่มนี่นา โอเคผมเข้าใจละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่ง โอ้ยโดนแย่งว่ะ เอ้าอีนี่มึงเจ้ากูใช่ปะ มึงเจ้ากูใช่ปะเอากูใช่ปะ มึงมานี่ดิ เฮ้ยโอ้ไม่มีแรงโอ้ นี่นี่ มึงเอาอีกตัวปะ ถามเอาอีกตัวปะ เอาอีกตัวปะ ออกไป จะมาแย่งงานกู <laughs> โคตรโหดนะท่านผู้ชม โอเคเราก็ทำงานของเราไปนะอ้าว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  มึงเจ้าใช่ไหมมึงเจ้าใช่ไหมมึงเจ้าใช่ไหม ฮะฮะ มึงเอาใช่ไหม เฮ้ยอะไร อุ้ยเดี๋ยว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  แรงหมดแรงกูหมด มึงเอาใช่ปะ เฮ้ย อู้แรงหมดเฮ้ยโดนลุมโดนลุม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเซเซ โอ้มีเซด้วย ได้ โดนเด็ โดนเด็โดนเด็ มึงตายเด็ เอาไหมมึงยอมตัวไหม เอาไหมมึงยอมตัวไหม อ๋ออ๋อมึงคิดว่ามึงโหดเหรอ อยู่ดีก็ได้ตังค์ฟรีไว้ท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ยแต่ของผมจะพังแล้วว่ะ แต่ผมมีของเยอะอยู่ นี่ damage เก้าสิบหกว่ะ เป นี่คืออะไรไม่รู้ ขวดแก้วอืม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  เดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อนนะมึง <laughs> นี่อย่างเอาอ๋อนี่ฟื้นฟูเลือดเก็บไว้ก่อน damage สิบหก มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม เออเว้ยไปทำงานแล้ว อุ้ยระดับสามแล้วว่ะหวานเจี๊ยบอะไรอย่างงี้ ขออนุญาตฝากตังค์นะครับผม ฝากอีกสองร้อยอุ้ยได้มาสี่ร้อยละ มาเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะต้องซื้อรถให้ได้ สมัครงานหน่อยครับ โอเคมึงอย่ามายุ่งกูนะกูทำงานกู ไอ้นี่ไอ้นี่ยังยังยังอีกยังอีก มึงยาวใช่ไหม เออ โอเคทำความสะอาดระดับสี่ละ เอามันเป็นแบ่งระดับแต่ของของละอย่างวะไม่ได้รวมกัน เฮ้ยแต่ทำแป๊บเดียวก็ได้ตังค์เยอะอยู่เนี่ย เออโอเค ทำไปเรื่อยๆแป๊บเดียวก็ระดับห้าแล้ว โอเค เดี๋ยวผมทำนี่ระดับห้าแล้วไปซื้อ สุ่มรถกันละกัน งั้นงั้นน่ะงั้นงั้น อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูโอเคระดับห้าละ อ๋อทำนี่มันได้ อี พี ด้วยนี่หว่าไปกระโดดกัน ตรงนี้ผมน่าจะทำได้ละโอเคเอ้ยแต่ตรงนี้ทำสิบ น่าจะได้ตังค์เยอะนะตรงนี้ อี พี เพิ่มปะไม่ได้เพิ่มนี่หว่าเฮ้ยหรือว่าเพิ่มปะ เออเป็นแบบเด็กดีหน่อยแล้วกันเฮ้ยแต่มันแต่งตัวเหมือนกูเลยว่ะ ยอมได้ป่ะอย่างงี้ ถามว่ายอมได้ไหมก็ยอมไปเถอะ อ๋อ อี พี กับความสะอาดมันอยู่ข้างล่าง ไหนเมื่อกี้ ร้อยห้าใช่ไหมดูที่ทำเสร็จเลยเพิ่มไหม สิบเก้า อี พี โอเคระดับหกละ หวานเจี๊ยบแล้วก็ ร้านขายรถ ร้านขายรถ อยู่ไหนวะ มันไม่มีแผนที่ให้ดูหรออย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูจะไปซื้อรถ เอ้ยอ๋อมันมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่นี่หว่า มาว่ะมาว่ะมาได้รถแล้วได้รถแล้วอื้อหืออย่างหล่อเลยนะท่านผู้ชม นี่ไง เราเอารถธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โห กูจะรู้อ่ะกูได้รถอะไรนี่ แล้วเบิกรถไงอ่ะ ในนี้หรอ นี่ไง โอเคได้รถละเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะ ผมได้รถละโอเคจะได้เดินทางแบบสะดวกสะดวกหน่อย ต้องเติมน้ำมันไปเนี่ยช้าไปนะท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะเล่นเกมอะไร